สวัสดีค่ะทุกคนนี้เรา จะมารีวิว ดินญี่ปุ่นที่ทำเมื่อคืนนี้โอเคทำเมื่อคืนนี้ทำสองรอบ เสร็จแล้วรอบแรกมันจะสากน้ำสากเกลือนิดนึงทำรอบสองเลยเอามาผสมกันก็เลย อาการสากเกลือก็เลยหายไปโอเค นี่ ญี่ปุ่นเก็บไว้ในกล่องนี้ผู้น่ารักไหมโอเค รอโมอยู่นะ นี่ก็ เป็นดินญี่ปุ่นนะคะ เนื้อเนียน
ไปดูการ
ถ้านวดไปมันก็จะ
ช่วยเหลือห้าง
ติดมือนิดหน่อยอะค่ะ
บางบัวทองนะคะหลังจากที่ห้างนี้ถูกจุดไฟเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการล้าง 2-3
แต่ อาการติดมือก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ใช่ไหมล่ะ มันก็ สามารถล้างออกได้นะคะไม่ต้องกลัว
วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพระนครและเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสมุทรปราการกว่า 50 คนค่ะ
นะคะนี่ มันไม่ใช่สลามนะคะอย่าตกใจ
ได้ช่วยกันจัดการ
ทำตอนแรกก็นึกว่ามันจะไม่เป็นดินญี่ปุ่น
เร่งสูบน้ำออก
เพราะว่าเราเคยทำสลามแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานระดับน้ำลดลงไปท่วมในพื้นที่ 5
มัน แบบ ทำไม่ได้นะ เราเอาไปทิ้งถังขยะเสร็จปุ๊บแล้ววันมาไปดูในถังขยะ
เจ้าหน้าที่ต้อง ในการ
มัน
ที่มีมาก
ปรากฏว่ามันแบบยืดได้ดีแบบ
พื้นที่ หลังจากพบว่า80%
มันไม่ใช่ยืดได้ดี
และปลาทับทิมนะคะ
คือแบบ เห็นมันเป็น
นอกจากนั้น
เนื้อสลามดีมาก ก็เลย ทิ้งมันไปเถอะทำใหม่ก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะ
ที่มีอยู่
เนี่ยนะคะ เนื้อเนียนมาก
อื่นนั้นทำได้ยากลำบากขณะที่ปลาในบ่อ
นวดครั้งแรกก็จะสากเกลือนะคะ ก็เลยทำเพิ่มอีกอันนึง อีกก้อนนึงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ได้โอเค
ก็มีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีสมุทรปราการนะคะ
นี่นะคะ ติดมือก็สามารถล้างมือออกได้นะคะ ไม่ต้องตกใจไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะว่างๆนะคะ จะสอนทำแน่นอน โอเคสัญญานะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เรากิจกรรมที่3วันนี้นะจ๊ะ